สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง BAKUPLAY และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมการแข่งบาคุกัน แบบจับคู่ สี่ คน เงื่อนไขการชนะคือฝ่ายไหนยึด gauge การ์ดได้ หก ใบก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะ และใครที่ยังสงสัยว่าบาคุกันเล่นยังไง เราก็มีคลิปสอนเล่นเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ ไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันสามารถกดที่ตัวไอทางด้านขวา ส่วนใครที่พร้อมและรู้วิธีการเล่นกันแล้ว ก็ไปรับชมกันได้เลย
ตอนนี้ทั้งสี่คนก็ได้เริ่มเซต gauge การ์ดตรงข้ามตัวเองกันแล้ว โดยจะเซตเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และจากการเป่ายิงฉุบหาผู้เล่นคนแรก ชิงชิงก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อน bakugan ตัวแรกที่ชิงเลือกใช้เป็นฟิวชั่นดราก้อนอยแบบไม่โดดนะครับ พลังโจมตี เก้าร้อยห้าสิบ และยืนอยู่บน gauge การ์ดของก๊อตได้สำเร็จ เป็นคู่หูธาตุไฟ ต่อไปเป็น turn ของโจ โจได้ทำการเซต gauge การ์ดตรงหน้าชิงชิง โจ shoot ลงได้อย่างสวยงามครับ นากาดาจา ยืนอยู่บน gauge การ์ดตัวเอง และยืนอยู่ตรงหน้าชิงชิงด้วย ต่อไปจะเป็น turn ของก๊อตก๊อตได้ทำการเซต gauge การ์ดอยู่หน้าตัวเองเช่นกัน และ shoot ลงมาครับ แต่ไปยืนอยู่บน gauge การ์ดมิสเตอร์ตู่โจจึงได้ใช้การ์ดสีเขียวอย่าง Attractor ความสามารถก็คือทำการย้าย bakugan ที่ shoot ลงมาของฝ่ายตรงข้ามไปที่ gauge การ์ดใบใดก็ได้ และโจนั้นจะเลือกย้ายไปที่ไหนกัน โจได้เลือกย้ายไปที่ไหนกันเอ่ย อ่า ย้ายไปสู้กับนากาดาจา ซึ่งมันก็น่าจะเข้าทางโจพอดีเลยเพราะว่าของประจำตัวนากาดาจานั้นโกงมากๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังคิดว่าทำไงต่อครับ อ่า Start the Battle ได้เริ่มไปแล้ว เปิดมาเป็น gauge การ์ดประจำตัวของนากาดาจาจริงๆ ความสามารถก็คือผู้เล่นที่ไม่ใช่นากาดาจาจะไม่สามารถใช้อบิได้ในการต่อสู้ ทำให้ตอนนี้ทั้งกอนและชิงชิงถูกปิดผนึกการใช้อบิ ตอนนี้นากาดาจาพลังตั้งต้นอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ส่วนดากอนอยไทเทอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ผลจาก gauge การ์ดบวกธาตุไฟศูนย์ส่วนบวกธาตุแสง สองร้อย จะทำให้นากาดาจากลายเป็น แปดร้อยแปดสิบ อ่า โจได้ใช้มาแล้วครับ เป็น Delicious Order บวกพลังให้กับธาตุแสง หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นก็เอา Ability หนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของ โจนั้นได้เอา Attractor กลับขึ้นมือ และบวกพลังให้กับนากาดาจาบวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งพัน และเนื่องด้วยจากก๊อตไม่สามารถใช้ Ability ได้ ก็น่าจะทำให้แต้มนี้เป็นของโจได้อย่างง่ายดายเมื่อกี้ก๊อต shoot ลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของลุงตู่นะครับ ลุงตู่จะได้ทำการ shoot เบากัน เป็นลูมิโนดากอนอยนะครับ ยืนอยู่บน gauge การ์ดได้สำเร็จ ต่อมาก็เป็น turn ชิงชิง ชิงชิงได้ทำการเซต gauge การ์ดอยู่หน้าโจนะครับ เพื่อเป็นการบังแนว shoot และทำยังไงต่อไปและชิงชิงจะเลือก choose ที่ gauge card ใบไหนกัน มารอดูกันครับผมอ่าเป็นดากอนอยร่างแรกนะครับผมพลังหกร้อยอ้าวลุงตู่ได้ใช้อบินะครับ Hurricane of Fire ครับผมผลก็คือหลังจาก bakugan คู่แข่งชูลงบนสนามให้นำ bakugan ธาตุไฟหรือแสงวางบนการ์ดใบนั้นได้เลยเป็นการต่อสู้นะครับถ้าไม่มีใครขัดอะไรก็จะเป็นการต่อสู้ของ bakugan สองตัวครับระหว่างชิงชิงกับโจเนื่องจากเป็น tag battle นะครับทำให้การ์ดของทั้งสองนั้นทำงานร่วมกันอ่าเปิด gauge card แล้วเป็นบวกธาตุไฟสามร้อยครับตอนนี้ดากอนอยพลังรวมก็จะเป็นเก้าร้อยส่วน bakugan ของโจก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่าบวกไฟสามร้อยทั้งคู่และดูเหมือนชิงชิงกับก๊อตจะปล่อย gauge card นี้ไปให้โจนะครับเพราะว่าพลังมันต่างเกินไปทำให้โจได้ gauge card ไปที่สองไปทำให้ทีมสีแดงได้แต้มไปแล้วสองแต้มนะครับตอนนี้ก็เป็น turn โจครับเพราะเมื่อกี้เป็น turn ชิงชิงอ่าโจได้ set gauge card หน้าชิงชิงอีกแล้วและน่าจะเป็น shoot นากาดาจาลงมาอีกครั้งจะ shoot ได้สำเร็จหรือไม่ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโจ้ด้วยนะครับอตอนนี้น้องโจ้กำลังหามุม shoot อืมถ้า shoot ไม่ลงนี่แล้วก็ shoot ลงได้อย่างสวยงามครับอยู่ทางหน้าชิงชิงเป็นการขวางแนว shoot ของชิงชิงด้วยเพราะตัวของนากาดาจาเป็นตัวที่ยาวมากๆต่อไปเป็นตาน้องก๊อตนะครับน้องก๊อตได้ shoot ไทเทเนียมดากอนอยลงมาอีกครั้งครับผมและก็ยืนได้อย่างสวยงามซึ่งเป็น gauge card ของชิงชิงที่ไทเทดากอนอยยืนอยู่ต่อไปเป็นตาลุงตู่ครับผมลุงตู่ทำอะไรต่อไปอ่า shoot ลงมาครับแต่ก็พลาดต่อไปเป็น turn ชิงชิงครับผมชิงชิงจะทำยังไงกับสถานการณ์ครั้งนี้อ่าได้ set gauge card เพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เล่นและใช้การ์ดสีแดงประจำตัวของเวนอคอร์ความสามารถก็คือเลือกผู้เล่นหนึ่งคนผู้เล่นคนนั้นไม่สามารถใช้การ์ดความสามารถได้จนกว่าเวนอคอร์จะไปลงกองทิ้งเป็นการ์ดที่โหดมากๆเลยครับอ่าชิงชิงก็ shoot ได้ลงอย่างสวยงามครับและชิงชิงได้เลือกโจทำให้โจไม่สามารถใช้ ability ได้แต่ฟุกไม่ยอมครับฟุกต้องการแก้เกมกลับเพราะถ้าโจไม่สามารถใช้การ์ดได้ในตอนนี้จะทำให้โจเสียเปรียบเป็นอย่างมากเลยใช้ Flame of Light ครับความสามารถก็คือหลังจาก bakugan ของคู่แข่งยืนอยู่บน gauge card ให้นำ bakugan ธาตุไฟหรือแสงไปวางสู้ได้เลยเพื่อเป็นการตัดเวนโนคอออกไปนะครับและมันจะทำให้โจใช้บีได้แต่ชิงชิงไม่ยอมครับผมชิงชิงได้ใช้การ์ด cancel นะครับในการยกเลิกผลของ Flame of Light ทำให้ลูมิโนดากอนอยกลับขึ้นมือเจ้าของครับพอการไร้ผลต่อไปจะเป็น turn ของโจในการ shoot ครับวิธีเดียวที่จะทำให้โจใช้บีได้ก็คือการนำเวนโนคอไปลงกองทิ้งเพราะไม่งั้นจะเล่นลำบากทั้งเกมเลยนะครับตราบใดที่เวนโนคอยังยืนอยู่บนสนามอ่าหรือเหมือนจะลงนะครับลงไหมอ่าลงครับผมตอนนี้โจได้ทำการต่อสู้กับชิงชิงครับผมและโจก็ไม่สามารถใช้การ์ดความสามารถอะไรได้เลยเนื่องจากผลของเวโนคอร์ อ่าหลังจากเปิด gauge card มา gauge card ที่หมอบนั่นก็คืออ๋อ Full Metal Gauge ครับ ผู้ set gauge card จะได้พลังคูณสอง ตอนนี้เวนเนอร์คอของชิงชิงพลังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ส่วน bakugan ของโจอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ตอนนี้เวนเนอร์คอพลังตามอยู่ประมาณ สองร้อย แต่ความได้เปรียบของชิงชิงก็คือโจไม่สามารถใช้การ์ดความสามารถในมือได้ ส่วนการ์ดใบแรกที่จะใช้คืออะไรครับ เป็น Abyss Hellflame อธิบายง่ายก็คือเป็นการ์ดบวกพลังให้กับธาตุไฟ สองร้อยเก้าสิบ ทำให้พลังของเวนเนอร์คอตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมากกว่า bakugan ของโจแล้ว และโจไม่สามารถใช้การ์ดความสามารถในมือได้ แต่ว่าคนที่ใช้นั้นกลับไม่ใช่โจครับ แต่เป็นลุงตู่แทน และลุงตู่ก็เปิดด้วย Power Spot ครับทำให้ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถใช้ ability ได้ ก็แปลว่าก๊อตและชิงชิงจะไม่สามารถใช้การ์ดในมือได้เลยตอนนี้ จากนั้นลุงตู่ก็ได้ใช้การ์ดใบเดียวกันกับที่ก๊อตใช้อย่าง Abyss Hellflame บวกพลังอีก สองร้อยเก้าสิบ ทำให้พลังรวม bakugan ของโจกลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แถมก๊อตกับชิงชิงยังไม่สามารถใช้การ์ดในมือได้อีก ถือเป็นการแก้เกมที่ดีมาก และดูเหมือนก๊อตกับชิงชิงจะปล่อย gauge card นี้ให้กับโจครับ อ่าทำให้ตอนนี้ทีมสีแดงเก็บ gauge card ไปแล้วถึงสามแต้ม ต่อไปก็เป็น turn ของก๊อตครับ ก๊อตได้ทำการเข้ามาชูสู้กับลูมิโน่ครับของลุงตู่ แต่ดูเหมือนว่าก๊อตจะใช้ผลของ Lightning ที่อยู่ในกองทิ้งนะครับ ที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ทำให้ชู bakugan ได้ใหม่อีกครั้งครับ หากคะแนนของเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้าม อ่า ก็ได้ชูใหม่ ยืนอยู่บน gauge card ไปตัวเองครับ หลีกเลี่ยงการต่อสู้ ต่อไปจะเป็นตาลุงตู่ครับผม ลุงตู่ได้ set gauge card อยู่หน้าก๊อตครับ เพื่อขวางการ double stand และ shoot ลงมา อ่า เป็นการ double stand ครับ มีใครใช้อะไรไหม ถ้ามีใครใช้นี่จะเป็น gauge card ใบที่สี่ของทีมสีแดงนะครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ ตอนนี้เป็นตาของชิงชิงครับผม ส่วนชิงชิงก็ shoot พลาดนะครับ ตอนนี้ทำให้เป็น turn ของโจ โจจะทำไงต่อไปครับ หาก shoot double stand ได้ก็จะเป็น ห้าศูนย์ ไปเลย ตอนนี้นากาดาจายืนอยู่บนสนาม และยืนอยู่ในมุมที่สามารถ double stand ได้อย่างง่ายดายเลย โจได้เซตบาคุกันเรียบร้อยแล้วครับ และเตรียม shoot shoot ลงมาได้อย่างสวยงามครับ เป็น gauge card ใบที่ห้าครับ ถ้าชิงชิงปล่อยใบนี้ไป ทำไงครับ อ่า เหมือนดูเหมือนจะปล่อยนะครับ เป็นใบที่ห้าครับผม gauge card ใบที่ห้าได้ถูกยึดไปแล้ว ก็ shoot มาครับผม ทำไงครับ อ๋อ ก็ shoot มาพลาดครับ ผลของ Lightning ในกองทิ้งทำให้สามารถ shoot ใหม่ได้นะครับ เกิดการ double stand นะครับ เป็นแต้มใบแรกของก๊อตนะครับ อืมดูเหมือนว่าอ่าหยิบไปแล้วครับใบแรก ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหนึ่งครับผม ลุงตู่ได้ทำการ set gauge card ครับผมอ่าตรงช่องว่าง เพียงแค่เก็บ double stand ก็จะชนะทันที ชูดพลาดครับผม เป็น turn ของชิงชิงแล้วตอนนี้ ชิงชิงต้องทำการ double stand เท่านั้นครับตอนนี้ เพราะว่าบาคุกันของโจและฟุบไม่มียืนอยู่บนสนามเลยแม้แต่ตัวเดียว มีเพียงบาคุกันของก๊อตอย่างไทเทเนียมดากอนอยแล้วก็ฟิวชั่นดากอนอยที่เป็นของชิงชิง ตอนนี้ทั้งคู่กำลังวางแผนแล้วครับว่าจะทำไงต่อไป เพราะแต้มมันห่างกันมากครับ ถึงสี่แต้ม ห่างกันถึงสี่แต้มเลยครับ แต่โอกาสก็ยังเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้อยู่ดีครับผม ชิงชิงได้เตรียมชูเวนอคอลงมาแล้วครับ อ่า และ double stand ครับ เก็บแต้มที่สองไปได้ครับ หากไม่มีใครทำอะไร อ่า ดูเหมือนเป็นไงครับ มีการคุยกันเกิดขึ้นครับ เหมือนเหมือนว่าจะมีใช้ไหมโจได้ใช้ Attacker ครับย้ายเวนอคอไปครับ แต่ก๊อตก็ได้ใช้ Cancel ครับ Cancel การ์ด Attacker ของโจทำให้เก็บ double stand ใบที่สองไป มาตาโจครับ โจได้ชูดไม่ลงครับผมทำให้เป็น turn ของก๊อตก๊อตได้ทำการ set gauge card ตอนนี้ก๊อตได้เซตโปรการชูดลงมาอ่ายืนครับผมเป็นฟิวชั่นดากอนอยครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวของก๊อตพลัง เก้าร้อยห้าสิบ กับไทเทดากอนอยบนสนาม เก้าร้อยยี่สิบ เรียบร้อยครับ ต่อไปตาของลุงตู่ครับลุงตู่ชูดลงครับ เป็นลูมิโนดากอนอยครับ พลังโจมตี หกร้อย ก็ได้ใช้ Flame of Light ครับทำการเปิด gauge card ขึ้นครับผม Full Metal Gauge ครับ พลังจาก gauge card จะเป็น สอง เท่า แก่ผู้ที่ set gauge card ใบนี้ ตอนนี้ลูมิโนพลังอยู่ที่ หนึ่งพัน ส่วน Infinity Helios อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้พลังของลุงตู่ตามอยู่ หนึ่งร้อย ครับ ลุงตู่จะเป็นฝ่ายใช้ก่อน เปิดมาแรก Restoration หนึ่ง ครับ บวกพลังธาตุไฟ หกสิบ จากนั้นเอาบิในกองทิ้งกลับขึ้นมือ หนึ่ง ใบ ตอนนี้พลังรวมเป็น หนึ่งพันหกสิบ ต่อไปก็เป็น turn ของก๊อตครับก๊อตได้ใช้เฮลิกดากอนอยครับ การ์ดบวกพลังสุดโหด ความสามารถก็คือบวกพลัง เบากันทุกตัวของเรานะครับ พลังรวมก็จะเป็น สามพันเก้า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปก็จะเป็นตาของลุงตู่ในการใช้ ability นะครับ ลุงตู่ได้เลือกที่จะไม่ใช้และปล่อยผ่านนะครับทำให้ก๊อตสามารถใช้ใบต่อไปได้เลย เป็น Restoration หนึ่ง ครับ ก๊อตบวกพลังให้กับ เฮลิกดากอนอยอีก หกสิบ และผลของมันยังหยิบยังสามารถหยิบอบิหนึ่งใบขึ้น ยังสามารถหยิบอบิในกองทิ้งหนึ่งใบขึ้นมือ ก็ได้เลือกหยิบเฮลิกดากอนอยที่ใช้ไปเมื่อกี้ขึ้นมือครับ แต่เหมือนดูลุงตู่จะไม่ยอม ลุงตู่ได้ใช้ cancel ครับ ยกเลิกผลของ Restoration ทำให้ไม่สามารถหยิบอบิขึ้นมือได้ครับ แต่พลังของลุงตู่ก็ยังน้อยกว่าเฮลิกดากอนอยอยู่ดี และต่อไปก็เป็นทางก๊อตใช้อบิครับ และคนที่ใช้ก็คือชิงชิงครับผม ชิงชิงได้ใช้ Dangerous Order ผลของมันก็คือบวกพลังให้กับบาคุกันธาตุไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ สุ่มทิ้งอบิสีเขียวในมือฝั่งตรงข้าม ทำให้ลุงตู่ที่มีการ์ดเพียงใบเดียวที่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้ต้องทิ้งลงไปอย่าง Power Spot และพลังของ Infinity Helios ก็จะกลายเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเยอะมากๆ และดูเหมือนว่าลุงตู่จะปล่อย gauge card นี้ไปนะครับ เพราะว่าพลังมันเยอะเกินไป ทำให้ชิงชิงได้ gauge card ใบที่สามไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้สกอร์จะอยู่ที่ ฝั่งสีแดง gauge card ห้าใบ และฝั่ง สีฟ้า gauge card สามใบ ต่อไปก็จะเป็นตาชิงชิงครับผม ชิงชิงจะทำไงต่อไปครับ เพราะว่าการ์ดในมือก็ใช้ไปเยอะเหมือนกัน ส่วนลุงตู่การ์ดในมือก็หมดไปแล้ว ตอนนี้หาก ฝั่งสีแดงทำการ double stand แม้แต่ครั้งเดียวก็จะเป็นผู้ชนะในการแข่ง และเนื่องจากทุกคนหลังจากนี้ shoot พลาดกันหมดเลยครับ ทั้งชิงชิงโจและก๊อตเราจะตัดมาที่ turn ของลุงตู่อีกทีนึงเลยนะครับผลกลับมาอีกครั้งลุงตู่ได้ shoot เข้าไป เพื่อต่อสู้กับไทเทเนียมดากอนอยนะครับลูมิโนดากอนอยมีพลังอยู่ที่ หนึ่งพัน ส่วนไทเทเนียมดากอนอยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้เปิดการ์ดเปิดออกมาแล้วครับ เป็นค่าพลังน้อยสุดชนะครับผมอ่าทำให้เป็นกลับตาลปัตรครับทำให้ไทเทเนียมดากอนอยที่พลังน้อยกว่ากลับเป็นผู้ชนะ และยึด gauge card ครั้งนี้ไป ทำให้ฝ่ายก๊อตตีตื้นขึ้นมาเป็น ห้า แต้มต่อ สี่ แต้มแล้ว เดาไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ เพราะว่าสูสีกันจริงๆครับผม ต่อไปจะเป็น turn ของชิงชิงครับ เมื่อกี้ลุงตู่ได้ shoot ลงมา พลาดครับผมดากอนอยล้ม ต่อไปเป็น turn ของโจครับ โจได้ใช้ Lightning Shot ครับผม ความสามารถก็คือหาก shoot บาคุกันลงบน gauge card สำเร็จ เอา gauge card ที่ฝั่งตรงข้ามยึดมาวางบนสนามคืนหนึ่งใบ โจทำสำเร็จหรือไม่ อ่า ลงครับผม โจได้เลือก gauge card ของใครคนหนึ่งมาวางบนสนามครับ อ่า ภาพจะมีแตกเล็กน้อยนะครับ โจได้เลือก gauge card ใครเอ่ย โจได้เลือก gauge card หนึ่งใบวางบนสนามครับผมในสภาพหงายหน้า ในภาพหงายหน้าหนึ่งใบทำให้แต้มตอนนี้กลายเป็นห้าต่อสามครับ เป็นการลดแต้มออกหนึ่งแต้มของชิงชิง เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์หน่วงครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามชนะยากขึ้น แต่ก๊อตก็ได้แต้มคืนมาครับ จากการ double stand ของไทเทเนียมดากอนอย กลับให้แต้มกลายเป็นห้าต่อสี่ เหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เป็นตาลุงตู่ครับ ลุงตู่จะทำยังไง หากเก็บ double stand ที่นากาดาจาได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะทันที ตอนนี้ลุ้นมากๆครับ อืมพลาดครับผม ทำให้ turn เนี่ยตกเป็นของชิงชิงครับ เดี๋ยวดูสิว่าชิงชิงจะทำยังไง ต่อไปเป็น turn ชิงชิงครับผม ชิงชิงได้ใช้อบิ Target Meteor ครับ ทำให้วางบาคุกันได้เลย และ gauge card ใบนั้นจะไม่ถูกเปิด ตอนนี้พลังของฟิวชั่นดากอนออยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นากาดาจาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ครับ ทำให้โจ้เป็นฝ่ายใช้อบิก่อน ดูตอนนี้ถึงกับคิดหนักครับ เพราะว่าถ้าโจ้ชนะ gauge card นี้ได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีครับ โจได้ใช้แกนใบครับ บวกพลังอีก สี่ร้อย ทำให้พลังกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับผม อ่า ฝั่งก็ได้ใช้ Abyss Hellflame ครับ บวกไฟอีก สองร้อยเก้าสิบ ให้กับชิงชิง ตอนนี้พลังมากกว่าโจแล้วครับ โจต้องใช้อบิให้มากกว่านี้ ถ้าไม่ใช้แล้วก็สิทธิ์ก็โยนไปให้กับชิงชิงหรือก๊อต โจเลือกที่จะปล่อยครับผม ทำให้ชิงชิงได้ใช้อบิ Random Wing ครับ บวกพลังอีกหนึ่งร้อย และหยิบอบิในการต่อสู้นี้ทั้งหมดขึ้นมือ และเป็นฝ่ายหยิบเก็บการ์ดใบที่ห้าไปครอบครองครับผม ทำให้แต้มตอนนี้เป็น ห้าต่อห้า ต่อไปเป็น turn ของโจครับผม โจได้จิบนากาจาลงมาและ shoot ลงได้อย่างสวยงามครับ ต่อไปเป็น turn ของก๊อตครับ ก็ได้ shoot shoot ลงไหมอ่า ไม่ลงครับผม ทำให้เป็น turn ของลุงตู่ ถ้าลุงตู่ shoot ลงจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทันทีครับ เพราะคะแนนอยู่ที่ ห้าต่อห้า แล้ว เป็น gauge card ใบตัดสิน มาลุ้นกันสิว่าใครเป็นฝ่ายชนะ ไม่ลงครับผม ทำให้เป็น turn ของชิงชิงครับ โอกาสที่ชิงชิงจะชนะคือต้อง shoot เข้าไปต่อสู้ครับ เพราะว่าขืน shoot ไปที่ gauge card ใบอื่น ก็จะทำให้โจสามารถ double stand และชนะไปได้ เรามาลุ้นกันว่า ชิงชิงจะ shoot ลงหรือไม่หรือว่า shoot พลาด ชิงชิงกำลังใช้สมาธิครับ อ่า เวนอคอลงไปแล้วครับผม ทำการต่อสู้กับนากาดาจา บอกเลยว่า เกมนี้ ใบนี้เป็นใบตัดสินแล้ว ใครได้ gauge card ใบนี้ไปก็ชนะเลยครับ โจได้ใช้ Random Wing ครับ ส่วนก็ได้ใช้ Abyss Hellflame ครับผม ทำให้พลังมากกว่านากาดาจา และตอนนี้อบีของทุกคนก็น่าจะหมดกันแล้วครับผม ทำให้ชิงชิงแล้วก็เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไปด้วยคะแนน หกต่อห้า ครับผม ถือว่าสูสีมากๆ ตึงมากคู่นี้ และถ้าใครที่ชอบดูการแข่งแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ BAKUPLAY แล้ววันนี้ก็ลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ